กลับมาอีกครั้งกับคำว่ากวนอิมของนายห้างประจวบจำปาทองสุดยอดอาหารเสริมพืชกวนอิมนาโนชนิดแคปซูลแคปซูลเดียวเขียวทั้งไร่ผสมน้ำฉีดพ่นทางใบ1ไร่ใช้1เม็ดใช้ได้กับพืชทุกชนิดโดยเฉพาะนาข้าวข้าวโพดอ้อยไม้ดอกไม้ประดับพืชผักสวนครัว
สนใจติดต่อ 081 853 4139 081 853 4139 ส่งฟรีถึงบ้าน
รับประกันคุณภาพ
รับประกันคุณภาพและจัดจำหน่ายโดยนายห้างประจวบจำปาทอง
และจัดจำหน่ายโดยนายห้างประจวบจำปาทอง
ผมประจวบจำปาทองขอยืนยันรับประกันคุณภาพขอให้พี่น้องเกษตรกรเชื่อมั่นในคุณภาพรับรองว่าเมื่อใช้แล้วได้ผลแน่นอนผลผลิตจะเพิ่มขึ้นลดต้นทุนเพราะกวนอิมนาโนราคาเม็ดละ100 บาทเท่านั้นไม่ขูดรีดไม่น่าเลือดไม่เฉือนเชือดประชาชนต้องกวนอิมนาโนครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการเกษตรสัญจรโดยผลิตภัณฑ์2เกลอมหัศจรรย์ครับกวนอิมนาโนแคปซูล และกวนอิมไคโตซานครับ รับประกันคุณภาพและจัดจำหน่ายโดยในห้างประจวบจำปาทองครับเป็นเวลาเกือบ1 ปีแล้ว สำหรับผลิตภัณฑ์นี้นะสร้างผลลัพธ์ที่ประทับใจสร้างผลงานทั่วประเทศในพืชพันธุ์ธัญญาหารต่างๆมากมายครับวันนี้เป็นหนึ่งในผลลัพธ์ที่ เกษตรกรเจ้าของนาข้าวนะครับจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นคนโทรศัพท์บอกเราเองว่า ในห้างต้องมาถ่ายทำต้องมาพบปะให้ได้เพราะเกษตรกรหัวก้าวหน้าคนนี้เนี่ยนะครับท่านได้ทดลองใช้แล้วปรากฏว่าผลลัพธ์สุดยอดมาก เราจึงต้องมานั่งสนทนาการที่ศาลา ในสระน้ำของบ้านของสุภาพสตรีคนนี้เดี๋ยวผมจะแนะนำให้รู้จักครับวันนี้นำทีมสัญจรโดยเจ้าของผลิตภัณฑ์ครับปูชนียบุคคลครูบาอาจารย์และเป็นบุคคลสำคัญของประเทศครับในห้างประจวบจำปาทองสวัสดีครับ
ดีครับอาจารย์
สวัสดีครับในห้างครับ
ครับ
ทราบว่าเพิ่งกลับจากอังกฤษหมาดๆเลย
ฮะครับก็ขอขอบคุณคุณอัน
ครับ
ซึ่งเป็นเกษตรกรก้าวหน้าครับ
ครับ
รู้จักเราทางอินเทอร์เน็ต
ครับผม
สั่งซื้อมาแล้วก็ได้ใช้ จนกระทั่งปรากฏผลซึ่งวันนี้เก็บเกี่ยว นาข้าว
เป็นวันเก็บเกี่ยว
ก็เลยให้พวกเรามาเห็นผลผลิตว่ากวนอิมนาโนแสดงอภินิหาร ให้ความยอดเยี่ยมอย่างไรสมัยก่อน
ครับ
ใช้ด้วย ปุ๋ยอื่นๆก็ได้ประมาณ 60-70 ถัง
ครับ
วันนี้เกี่ยวแล้วครับ90กว่าถังครับ
ครับเกือบร้อยเลยทีเดียว
ครับเกือบร้อย
เดี๋ยวเราพาไปดูบรรยากาศเนาะ
ครับครับ
เรามาพร้อมทั้งผู้ในการฝ่ายการตลาดครับพันโทประเวศพุ่มศรีสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านนายห้างครับ
ครับวันนี้เราท่านผู้พันครับเราสัญจรมาไม่ไกลนัก
ไม่ไกล
แต่ไม่น่าเชื่อว่าเป็น นาข้าวหัวก้าวหน้า
ครับ
ว่างั้นเถอะนะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะคุยกับเจ้าของบ้านผู้พันมาบรรยากาศเป็นไงครับวันนี้
โอ้โหวันนี้เรียกว่าเขียวขจีท้องทุ่งนาเลยเนาะแถวอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นท้องทุ่งนาเลย
เราผ่านมาแล้ว ครับ เป็นเขตต่อเนื่องบางน้ำเปรี้ยวอำเภอเมือง
อำเภอเมือง
ครับผม
ครับก็ไม่แพ้แถวย่านภาคกลางแถวสุพรรณแถวสิงห์บุรี
อ่างทองสิงห์บุรีอยุธยา
นาข้าวทั้งนั้น
ไม่น่าเชื่อ
แต่มีไม่กี่แปลงครับที่รู้จักเป็นนาโน
ครับ
วันนี้เรามาแปลงนี้ครับ
มาแปลงนี้ครับและเจ้าของบ้านเจ้าของนา เกษตรหัวก้าวหน้าเกษตรที่มีความรู้ครับแนะนำตัวเองสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันอัญชลีเจริญบุญวิวัฒน์นะคะ จะเป็นเจ้าของนาอยู่ตำบลคลองนครเนื่องเขตอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ
ครับ ตรงนี้เป็นเขตอำเภอเมือง
ค่ะใช่ค่ะ
ครับต่อติดต่อกับบางน้ำเปรี้ยว
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับนี่คือ สุภาพสตรี นะอายุไม่มากเลยนะแต่ว่าเริ่มต้นด้วยการทำนาแบบศึกษาค้นคว้าท่านผู้พันเป็นนาข้าวที่ถือว่าเป็นนาข้าวที่มีความรู้ครับนะครับเอ้าแนะนำกันเลยว่า รู้จัก นะกวนอิมนาโนแคปซูลได้อย่างไร
แรกเลยก็ดูจากทีวีจานดำนะคะ
ครับ
เสร็จแล้วเราก็คือไป search หาจากในอินเทอร์เน็ตอีกทีนึงแล้วก็ศึกษาเรื่อยมา
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ลองสั่งผลิตภัณฑ์มาใช้เลย
ครับ
นะคะ ว่ามันจะเป็นยังไงบ้างค่ะ
มันเป็นยังไง เนาะ แคปซูลเล็กๆมันจะมีอานุภาพขนาดนั้นจริงหรือไม่นะท่านผู้ชมครับผมอยากจะย้อนนิดหนึ่งว่าในการทำนาข้าว30 ไร่ของคุณอันเนี่ยทุกๆปีที่ผ่านมาก็ใช้ปุ๋ย ทั่วๆไปสภาพหรือผลลัพธ์เป็นยังไงครับ
ผลิตผลที่ได้ก็คือ พื้นๆเหมือน
ทั่วไป
นาเกษตรทั่วๆไปก็คือ 60-70 ถังเต็มที่ก็
ครับ
80 ถัง
ไม่เกินนี้
ไม่เกินนี้ค่ะ
แต่ต้นทุนสูง
แล้ว
ต้นทุนจะสูง
ต้นทุนประมาณเท่าไหร่ครับต่อปี
ต่อปีรวมทุกๆอย่างนะคะไม่ว่าจะปุ๋ยยาแล้วก็ตั้งแต่ที่ค่าจ้างทำเนี่ยอยู่
ครับ
ฮะ
ในประมาณ 100,000 บาท
โอ
โอ้ ใน 30 ไร่นะ
นะคะ 30ไร่
เบ็ดเสร็จแล้ว
ค่ะจนถึงเก็บเกี่ยวเลย
นะครับเป็นต้นทุนที่สูงพอ
รวมค่าน้ำมันด้วย
สูงสูงครับทีนี้ตอนนี้หันมาใช้กวนอิมนาโนและกวนอิมไคโตซานค่าใช้จ่ายทั้งหมดจนวันเก็บเกี่ยวนี้ตกประมาณเท่าไหร่ครับ
สมควร ลดลง
ลดค่ะลดอย่างเห็นได้ชัดเลยก็ตอนนี้ที่ทำบัญชีไว้เนี่ยก็อยู่แค่ประมาณ 60,000 จาก 100,000 นะคะก็คือลดลงไปอย่างเห็นเลย
แต่ว่าไอ้ 60,000 เนี่ยคือรวมเบ็ดเสร็จเลยนะค่าเกี่ยวค่าฉีดอะไรทั้งหลายเสร็จสรรพเลย
ใช่ค่ะใช่
ของเดิม 100,000 กว่าบาทตอนนี้ลดเหลือ
แสนกว่า ครับ
ค่ะ
60,000 ถือว่าลดมหาศาล 40,000 นะก็เป็นกำไรเรา
ครับ
ค่ะใช่
เด้งที่หนึ่งแล้ว
ค่ะ
ที่ยังไม่ได้ขายข้าวแล้วข้าวเพิ่มขึ้นก็เป็นเด้งที่2ต่อไป
ค่ะ
เอาละครับทีนี้เดี๋ยวสักครู่หนึ่งเราจะพาท่านผู้ชมสัญจรไปลงพื้นที่จริงในห้างต้องลงจริงๆ ไปดูสิครับว่าหนูนามีไหมนะ
ครับ
ไปดูว่ารถเกี่ยวสมัยนี้เนี่ยมันวิ่งมาปั๊บปั๊บวิ่งมาเนี่ยมันเกี่ยวแล้วสีทันทีเลย
30 ไร่
แป๊บเดียว
เห็นบอกใช้เวลาประมาณ3 ชั่วโมง
ค่ะ
นะแป๊บเดียวเอง30 ไร่
ก็เป็นเทคโนโลยีเป็นเรื่องสมัยใหม่ชั้นใดชั้นนั้น
ครับ
ปุ๋ยกระสอบ ปุ๋ยแกลลอนปุ๋ยน้ำปุ๋ยผง น่าจะหมดสมัย
ค่ะ
เพราะ
ใช้กวนอิมนาโนแล้วก็กวนอิมไคโตซานได้ผล ดีกว่า
มันสะดวกสบายกว่าไหม
ค่ะสะดวกกว่าค่ะแล้วก็ลดการใช้สารเคมีได้เยอะเลยทีเดียว
ก็ ครับก็ไม่ต่างอะไรจากรถเกี่ยวข้าวเนาะ
ครับ
สมัยก่อน30 ไร่นี่เกี่ยวกันหลายวัน
โอ้หลายวันเลยค่ะกว่าจะเสร็จ
เป็นสัปดาห์
ค่ะ
แต่ตอนนี้3 ชั่วโมง
3 ชั่วโมง
เอาละทีนี้เดี๋ยวเราจะลงพื้นที่แต่ก่อนลงพื้นที่เนี่ยคุณอันลองไล่เรียงที่ว่าเมื่อใช้กวนอิมนาโนแคปซูลไปแล้วเนี่ย
ครับ
ผลลัพธ์มันเป็นอย่างไรเป็นทีละข้อทีละข้อก็ได้ครับ ทำให้เกิดอะไรในนาข้าวเรา
พื้นดินนะคะ
ครับ
เอาเริ่มจากดินก่อน
ดินเนี่ยดีขึ้น นะคะรู้สึกว่าข้าวเนี่ย ได้ธาตุอาหารเพิ่มคือสามารถปกติเนี่ยปุ๋ยเนี่ยพื้นนาเนี่ยจะไม่ค่อยกินปุ๋ยเท่าไหร่
ครับ
แต่พอใช้กวนอิมไคโตซานเนี่ยมีความรู้สึกว่าดินร่วนซุยขึ้น
อ่า
นะคะดีขึ้นแล้วก็ต้นข้าวที่ได้เนี่ย แข็งแกร่งต้นสูงลำต้นอวบ
ดินดี ดินร่วนซุยต้นแข็งแกร่ง
ค่ะ ใช่
ลักษณะเป็นไง
ลักษณะต้นข้าวเนี่ยถ้าบอกว่าเทียบกับสมัยก่อนเนี่ยคือสามารถตัดเป่าปี่เล่นได้
ครับ
เนาะต้นข้าวที่เห็นในวันนี้คือเป่าปี่เล่นได้เลยเหมือนแข็งแรงสมบูรณ์ไม่ล้มคือลมแรงก็ไม่โยกไม่ล้ม
แข็งแรงสมบูรณ์ ในขณะที่หลายแปลงย่านนี้ล้ม ตอนพายุตอนฝนตอนอะไร
ค่ะใช่ ใช่ค่ะใช่
แล้วก่อนใช้กวนอิมนาโนนี่เหลืองไหมเพราะว่าหลายที่นั้นบอกว่าข้าวจะเหลืองเพราะฉีดข้าวเหลืองเพราะฉีด
ข้าวเหลือง ค่ะเพราะว่ามันกระทบกับอากาศเย็นค่ะแต่พอใช้ตัวนี้แล้วเนี่ยเหมือนกับเขาลดอาการ
หนาว
ลดอากาศได้คือแก้เครียดในใบข้าวในต้นข้าวได้มาลดอาการเครียด
อาการเหลืองๆต้นข้าวที่เหลืองก็หายไป
หายไป
พี่น้องเกษตรกรครับขณะนี้มีปัญหามากมายสำหรับพี่น้องเกษตรกรเวลาหว่านปุ๋ยไปแล้วเนี่ยต้นเหลือง
ครับ
เนื่องจากว่าข้าวไม่กินปุ๋ย นะยิ่งหน้าหนาวนี่ยิ่งไปใหญ่เลยเพราะหว่านกวนอิมนาโนฉีดกวนอิมนาโนกับกวนอิมไคโตซานไปแล้วคุณนั้นหายเหลืองเลย
หายค่ะหาย
หายเหลืองเลย
แสดงว่าท่านผู้ชมครับกวนอิมนาโนสามารถช่วยปรับธรรมชาติ
ครับ
ให้เกิดความสมดุลได้เอาละครับเรื่องของดินเรื่องของต้นใบเป็นยังไง
ใบนี่จะตั้งชันแข็ง
ครับ
นะคะมันจะแบบคือค่อยๆกินปุ๋ยไปเรื่อยๆ
อ่า
ไม่ได้กินแบบรวดเร็วปกติถ้าปุ๋ยเนี่ยหวานไปเนี่ยใบจะงงงงงอแต่อันนี้คือจะตั้งชันขึ้นแข็ง
อันนี้เป็นธรรมชาติของมันเองแต่ปุ๋ยทั่วไปมันจะสำลักมันโค้งมันงอมันไม่สวย
ค่ะใช่ ค่ะมันจะคืองามก็งามเลย
เขาเรียกบ้าใบ
ครับ
งามเกินเหตุแต่ไม่ได้ประโยชน์อะไร
ค่ะ
ทีนี้มาถึงสีสันมันเป็นไง
สม่ำเสมอค่ะเขียวก็คือเขียวคือเขาไม่ได้เขียวธรรมชาติเขาไม่ใช่แบบปุ๊บปั๊บเหมือนอย่างปุ๋ยเคมีปุ๋ยเคมีเนี่ยจะเขียวระยะหนึ่งแต่พอหมดปุ๋ยแล้วเนี่ยขาดปุ๋ยเนี่ยมันจะเหลือง
เขียวธรรมชาตินะ ครับ พอหมดฤทธิ์ปุ๋ยแล้วจะเหลืองแต่กวนอิมนาโน
ค่ะใช่ อันนี้คือเขาจะไปของเขาเรื่อยๆเขา
สม่ำเสมอ
ค่ะสม่ำเสมอ
อ้าวพูดถึงหลายประเด็นเลยเนาะ
ครับ
พูดถึงรวงมันบ้างรวงมัน
รวงข้าวก็จะใสเนาะเมล็ดจะใสแล้วก็คือจะเต็มอะ เมล็ดข้าวจะเต็มไม่รีบ
อืม
ปกติเนี่ยที่ใช้เคมีเนี่ยมันก็ยังเมล็ดเนี่ยจะรีบ
ครับ
ถึงแม้ว่าเราจะใส่ฮอร์โมนตัวอื่นช่วยเสริมเมล็ดข้าวก็ยังมีรีบให้เห็นบ้างแต่อันนี้จะเมล็ดใสเต่งตึงสวย
ครับ
ครับครับ
เม็ดแล้วเนาะเมล็ดแล้วรวงแล้ว
ค่ะ
แมลง
นะครับแมลง
แมลง
แมลงไม่กวน
ไม่กลัวเลย
ต้องบอกว่าไม่กวนเลย
ปก
คือ
ติที่ผ่านมาปีที่ผ่านมา
ปกตินี่ ใส่ยาฆ่าแมลงเยอะ
เยอะมาก
เยอะค่ะอย่างน้อยเนี่ยต้องฉีดหลังจากหว่านปุ๋ยแล้วเนี่ยต้องฉีดยาหนอนฉีดยาขยอก
อ่า ครับ
ฉีดเพี้ย
ครับ
ใช่ไหมคะแล้วก็คือสลับกันเรื่อยไปเหมือนกับ15วันเราต้องคอยฉีดแล้ว
ครับ
แต่ตัวนี้นี่คือเราฉีดแล้วเนี่ย มันข้าวใบข้าวเนี่ยมันชันแล้วมันแข็งเหมือนกับแมลงเนี่ย
ครับ ไม่สามารถจะ
เจาะกินใบ
มากินได้
ได้กินใบไม่ได้
ทั้งหมดที่ยกตัวอย่างมาเนี่ยเป็นต้นทุนเป็นเงินทั้งนั้นเลย
ค่ะใช่ค่ะ
ที่เราต้องเสียไป
ใช่
แล้วพวกหนอนม้วนใบหนอนกอโรคใบไหม้ไม่มีเลย
ไม่มี ค่ะไม่มีเกิน
ท่านผู้ชมก็เห็นในแปลงข้าวนะว่าไม่มีเลยต้น
ครับ เดี๋ยวเราจะไปชม
สูงสม่ำเสมอกัน
ค่ะ
เราผ่านมาแล้วเมื่อกี้แต่เดี๋ยวในห้างจะไปเจาะลึกกัน
ครับ ครับ
เรามาถามกันว่ามันเป็นยังไงก่อน
ครับ
ผลลัพธ์ในเชิงความพึงพอใจความรู้สึกเป็นไง
ต้องบอกว่าดี
ครับ
ดีมาก
และเอามาฉีดมะม่วงอะไรทั้งหลายมาก
นะคะ
ในสวนบ้านตัวเอง
ฉีดค่ะลองฉีดเนี่ยที่ครั้งแรกเนี่ยมะม่วงที่บ้านไม่ออกช่อ
นี่ครับอยู่ในค่ายครับดูด้านหลังเราครับโอ้โหท่านผู้ชมครับ
ก็คือเนี่ย ลองฉีดอยู่ เอา
ตอนนี้
มาฉีดแล้วค่ะก็คือฉีดแล้วผลผลิตที่ได้ก็คืออย่างที่เห็นเนี่ย
ลองดู ครับ
โอ้
ค่ะ
โหครับครับ
ก็มีช่อออกมา
ครับ
ครับดกมากครับ
ค่ะ
ครับอ้าวเดี๋ยวกลับไปนาข้าวเดี๋ยวกล้องจะได้อินเสิร์ตมะม่วงเดิมไม่มีช่อ
ไม่มีช่อ
พอฉีดแล้วกี่ครั้ง
ฉีดไปได้2 ครั้งแล้ว
สองครั้งเท่ากับนาเลยเนาะก็ช่อขึ้นสวัยเลยนะเอาทีนี้กลับมานาข้าวพึงพอใจแล้วในแง่ของอันตรายจากสารเคมีมันลดลงเนี่ยคุณอันในฐานะเกษตรกรตัวอย่างที่ดีเนี่ยรู้สึกอย่างไรคิดอย่างไร
ครับ
ก็ ต้องบอกว่า คนที่มา คล้ายๆว่ามาฉีดที่เราจ้างฉีดใช่ไหมคะก็ไม่โดนสารเคมีด้วยก็คือคล้ายๆว่าเวลาฉีดเนี่ยมันต้องสูดหายใจ
ครับ
ถูกต้อง
เข้าไป แต่ใช้ตัวนี้แล้วเนี่ยเรียกว่าสารเคมีไม่มีก็คือทำให้เขาปลอดสารได้แล้วก็
ในฐานะเราเป็นนายจ้างเรารู้สึกดีไหม
ดีค่ะรู้สึกดีอย่างมากแล้วผลผลิตที่ได้เนี่ยก็ไม่สะสมสารเคมีไม่สะสมลงไปในผลผลิตเหล่านั้นด้วย
ผู้บริโภคก็จะไม่ได้รับสารเคมี
ค่ะใช่
เป็นกุศลอีกหนึ่งแรงที่เราทำให้ผู้บริโภคทั่วประเทศเนี่ยได้รับอานิสงส์จากการได้กินข้าวของคุณอัน
ค่ะใช่ค่ะ
ท่านผู้ชมครับ เราหยุดความตื่นเต้นไว้ก่อน ไอ้ที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยเขาบอกว่า10 ปากว่าไม่เท่าใจเห็นนะฮะครับ
ใช่ครับ
ต้องลงพื้นที่เนาะ
ครับ
เดี๋ยวเรายกพื้นที่ยกขโยงกันไปดูทั้งในส่วนของหัวไร่ปลายนาไปชมรวงเนาะท่านผู้พันเราจะเจาะที่รวงกันและที่สำคัญเราจะดูบรรยากาศรวดเดียวเลยช่วงที่เกี่ยวรถเทคโนโลยีสมัยใหม่เกี่ยวข้าวเป็นยังไงแล้วก็ทราบว่ามีหนูนาด้วย เดี๋ยวเราจะไปคุยกับเจ้าของรถเกี่ยวข้าวด้วย ว่าเขาเคยเกี่ยวนาอื่นมาเป็นร้อยๆนาถูกไหม
ค่ะ
เขามาเกี่ยวนาคุณอันเขารู้สึกอย่างไร
ค่ะ
นะครับหรือเราก็จะไปฟังคนฉีดด้วย คนฉีดที่เขาเป็นคนฉีดกวนอิมนาโนเป็นอย่างไรท่านผู้ชมครับ ไปชมสัญจรที่นาคุณอันได้ณบัดนี้เลยครับ
110 ถังได้ครับเนี่ย
ขึ้นไป ในห้างเป็นปากเป็นมงคลนะฮะ
<laughs> ขอบคุณมากค่ะ
ดีไหมอย่างนั้นเนาะ
ดีค่ะดีค่ะ
เอาเดี๋ยวก่อนจะดูช่วยยืนยันอีกสักครั้งว่า
ครับ
ใช้กวนอิมนาโนแคปซูลกับไฮโดรซาน2เกลือมหัศจรรย์แล้วเกิดความแตกต่างแน่
ก็ต้องบอกนะคะว่า
ๆยืนยันกับพี่น้อง
ใช้ตัวนี้แล้วได้ผลจริงๆค่ะ
ทั่วประเทศ
ครับ
ต้องบอกว่าได้ผลมาก ประหยัดต้นทุนต้องบอกว่า
ในห้างกับทีมของเราไม่ได้มาเตรียมหรือบอกให้คุณอันพูดเอง
อ๋อค่ะไม่ได้เตรียมค่ะไม่มีการเตรียมของจริงแน่นอนค่ะ
ของจริง ตัวจริง
อันนี้มีกี่ไร่ทั้งหมดครับ
30 ไร่ค่ะ
ของคุณอันเอง30 ไร่แล้วได้ข่าวว่าใช้อย่างอื่นมาเยอะแล้ว
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แคปซูลเยอะแล้วแต่ว่ามาพิสูจน์ตรงนี้แล้ว
ได้ผลค่ะค่ะใช่
ประทับใจ ประทับใจ
ครับ
ข้าวไม่ล้มเลยใช่ไหมเนี่ย
ไม่ล้มค่ะต้องไม่
ไม่รู้
ไม่ล้มเลยไม่มีแมลงเลย
ล้มค่ะ ไม่มีแมลงกวน
แล้วรวงเม็ดใหญ่รวงเต็ม
ค่ะ
ใบตั้งกอใหญ่ที่ดูนะ
ค่ะ
แล้วสูงสม่ำเสมอเลย
ครับ
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ
ที่แตกต่างของเก่าชัดเจน
ยืนยัน
ยืนยัน
เพราะฉะนั้น
เห็นคุณอันบอกว่านอกจากเขาใช้เองแล้วเนี่ยยังไปให้ญาติที่ไหนนะฮะ
แนะนำ
ญาติอยู่บางน้ำเปรี้ยวค่ะ
เออ
ญาติให้ใช้อยู่ตอนเนี้ยคือ
ก่อนใช้เขาเป็นยังไง
ตอนแรกเนี่ยเขาไม่ได้ใช้
อืม
แล้วพอดีตอนเนี้ยข้าวเขาเริ่มตั้งท้องไงคะแล้วมันกระทบหนาวข้าวมันก็เหลืองแล้วคือถ้าข้าวกระทบหนาวเนี่ยมันจะทำให้ออกรวงเนี่ย
ครับผม
ลีบ
อืม
แล้วก็เหมือนกับข้าวจ้อนคือรวงจะจ้อน
ว่าต้องดูกอมันด้วยว่านี่
ครับ
ท่านผู้ชมครับต้องมาจับใกล้ๆดูกอเขาเนี่ย ฮะกอนี่ค่อนข้างจะ
คุณอันเป็นไงครับเจาะกอมัน
กอจะใหญ่ค่ะ
กอจะใหญ่เนาะ
ต้นมัน
กอจะใหญ่แล้วก็จะแตกกอได้สวยมาก แล้วลำต้นเนี่ยก็คือจะแข็ง
แข็งแรง
ค่ะ
ในหนึ่งกอเนี่ยเกือบ20กว่าต้นเลยนะคุณอันครับเนี่ย
ค่ะใช่ค่ะค่ะ
ใช่ไหมฮะ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยข้าวเนี่ยจะไม่แตกกอสวยขนาดนี้
ไม่แตกกอสวยแล้วเวลาข้าวออกรวงเนี่ยสูงเต็มที่แค่นี้เองค่ะ
ครับ
ไม
อ๋อ
่คือพูดง่ายๆว่าเราลงไปท้องนาเนี่ยข้าวไม่ถึงอกเราหรอกจะอยู่เต็มที่แค่ประมาณเลยเอว
แต่อันนี้ยันหน้าอกเลย
กล้องลองดูครับลองมาจับดูใกล้ๆกล้องลองมาดูกอนะครับกอใกล้ๆว่า
ใช่
ให้กล้องมาดูใกล้ๆว่า นอกจากจะแตกกอดีแล้วความสูงนะ
สูงค่ะ ข้าวจะสูงต้นข้าวจะสูง
ซึ่งปกติหน้านี้ฤดูหนาวเนี่ยข้าวจะไม่สูง
มันแรง
แล้วจะเหลือง
ค่ะ
นะแล้วก็เม็ดจะไม่เต็มอย่างนี้นะรวงไม่ใหญ่อย่างนี้
ครับ
แต่วันนี้ด้วยอิทธิฤทธิ์ของสองเกลอมหัศจรรย์ เขาสามารถให้ผลผลิตได้ขนาดนี้แสดงว่าคุณภาพหรือธาตุอาหารที่เขามีอยู่เพื่อจะให้ข้าวครบถ้วนเลย นะดูการแตกกอท่านผู้ชม
ค่ะใช่ค่ะ
แม้ว่าน้ำจะไม่มีเลย
ครับ
ค่ะใช่
ตอนนี้เกี่ยวก็ไม่มีน้ำ
แห้งแล้งเลยนะ
แห้งอันนี้จะไม่มีน้ำค่ะจะปล่อยน้ำออกแล้ว
อยู่แล้ว ผมแบบขออนุญาตกล้องมาดูใกล้ๆมาดูกลางๆกล้องมาจับดูใกล้ๆเลยครับ
แม้ไม่มีน้ำมันก็เขียวสุดยอดเลยเอาน้ำออกแล้วครับ
ค่ะเขายัง ค่ะใช่ค่ะ
ดูนะครับดูกอเขาเนี่ยกอเขาจะสวย
สุดยอดเลย
นะครับ นี่ขนาดจะเกี่ยวแล้วก็ยังเขียวอยู่
ครับ
นะครับดูกอเขาเนี่ยนี่ไม่มีน้ำเลยนะท่านผู้ชมครับ
ลักษณะต้นนี่ใหญ่เนาะ
ใหญ่ดูต้นก่อนครับใหญ่แข็งแรง
แข็งแรง แมลงไม่มี
แมลงไม่มีค่ะแมลงไม่กวน
ครับกวนอิมไคโตซานช่วยป้องกันแมลง
แมลงจะมาอยู่แปลงนี้ฮะ
<laughs>
จะหนีมาอยู่แปลงนี้หมด
ท่านผู้ชมครับดูความสูงของเขานะฮะ
ครับ
อันนี้ซ่อมว่างั้นเนี่ยเป็นข้าวที่ซ่อม
ค่ะใช่ค่ะ
พี่
แต่ข้าวที่จะเกี่ยวจริงนะครับด้วยคุณภาพดูรวงนะครับรวงนี้ค่อนข้างจะสวยท่านผู้ชมครับ แล้วกอใหญ่นี่ถือว่าสูงมากเลยนะ
สูงค่ะ
แล้วดูหนาวขนาดนี้ข้าวเขาบอกว่าที่ชาวนากลัวมากที่สุดคือ ไม่มีรวง
ไม่มีรวง
เม็ดไม่เต็ม
ค่ะ
นะเม็ดลีบ
แคะแกลน
แล้ว
แคะแกน
พูดง่ายๆว่าถ้าตอนยังไม่ใช้ กวนอิมกับกวนอิมไคโตซานนะคะข้าวเนี่ยถ้าสุกอย่างนี้แล้วปุ๊บเนี่ยเราโดนปุ๊บอะเม็ดก็จะร่วง
หล่นเลย
โอ้
หล่นเลยค่ะถ้าเกี่ยวอย่างเงี้ยถือว่าจัดเวลาเกี่ยวจัดปุ๊บเนี่ยรถเกี่ยวโดนก็ร่วง
เขา
แต่นี้ไม่มี
แล้วค่ะ
สุกจัด
เลยนะ
คือของเดิมเนี่ยถ้าสุกจัดแล้วจะร่วงเลยแต่อันนี้ได้อิ
ค่ะใช่ ร่วงค่ะ อันนี้คือเหนียว
ทธิฤทธิ์ของ เหนียว
ค่ะทำให้ขั้วรวง
ไคโตซาน
ครับ
เหนียว
ช่วยขั้วรวงเหนียว
คุณภา พของไคโตซานครับท่านผู้ชมครับที่ทำให้รวงเหนียว นะก็แล้วก็ข้าวไม่หลุดและที่สำคัญคือแมลงไม่มีเลย
ครับ
ค่ะ
นะไม่มีแมลงเลย
คือเมื่อเหนียวปุ๊บท่านผู้พันท่านผู้ชมครับคุณอานมันก็จะติดอยู่กับช่อรวง
ใช่ค่ะ
รถเกี่ยวเข้ามามันจะไม่หล่น
ไม่หล่นคือปกติ
แต่ในอดีตถ้าสุกจัดขนาดนี้
มันจะแดงที่พื้นแล้วค่ะพื้นนาเนี่ย
หล่นเลย
อื
คือโดนหน่อยก็
เราก็สูญเสีย
ม
ร่วงค่ะใช่แต่อันนี้คือรวงจะเหนียวมากคือขั้วรวงจะเหนียว
อืม
นั้นหลายคนถามเราว่าสั่งซื้อมาเอาเฉพาะปุ๋ยแคปซูลได้ไหมไม่เอาไคโตซาน
คือ
ท่านผู้การจะบอกว่า
คือมันไม่สมบูรณ์แบบครับ คือคู่กันก็เรียกว่าในห้างให้ฉายาว่าสองเกลอมหัศจรรย์วันนี้สองเกลอเนี่ยก็เรียกว่าให้ผลงานของคุณอันนี่เป็นที่น่าพอใจ
มันคู่กัน เป็นที่ประจักษ์
จึงโทรแจ้งให้ทีมงานของเรานำโดยท่านในห้างประจวบได้มาลงพื้นที่ ซึ่งนาข้าวเนี่ยหลายคนบอกแล้วว่าอยากรู้จริงๆว่าทำแล้วมันได้ผลขนาดไหนวันนี้พิสูจน์ให้รู้ครับ
ของจริง
ของจริงเลย
ตัวจริง
ตัวจริงเลยครับ
เอาละท่านผู้ชมครับสุดท้ายในช่วงนี้ก่อนที่จะ ไปชมกันในช่วงของการตัดนะครับ ตัวจริงเสียงจริงคุณอันยืนยัน ชัวร์
ค่ะใช่ค่ะ
ยืนยัน
ยืนยันค่ะ
รวยแน่ ยืนยัน
<laughs> ค่ะ
ลดต้นทุน
ลดต้นทุนได้เยอะมากค่ะ
เพิ่มผลผลิต
เพิ่มผลผลิตแล้วก็
ครับ
เป็นมิตรสิ่งแวดล้อม
ต้องบอกว่าเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมค่ะแล้วก็ไม่เป็นพิษต่อเกษตรกรด้วย
นี่ สำคัญตรงนี้
เยี่ยม ท่านผู้ชมครับนี่คืออานุภาพของกวนอิมนาโนแคปซูลและกวนอิมไคโตซาน
ตอนนี้คุณอันเนี่ยกำไรแล้ว
ครับ
กำไรจากอะไรมา จากการใช้ปุ๋ยเคมีเนี่ย ไม่ใช้
ลดต้นทุนไป
ลดต้นทุนไปไหมจากเสียตั้ง 24,000 25,000มาเหลือ
30,000 ครับ
5,000 บาท
ครับผม สองเกลอมหัศจรรย์กวนอิมนาโนแคปซูลและกวนอิมไคโตซาน สุดท้ายเลยก็คือรับประกันคุณภาพโดยนายห้างประจวบจำปาทองเฮ้
อ้าวขออนุญาตกล้องมาซูมดูใกล้ๆดูรวงนะครับ ถือรวง
สุดยอดเลย
โอ้โหรวงใหญ่ เจ้าของรถเกี่ยว
ครับ
ครับ
วันนี้มาเกี่ยวแปลงนี้ ข้าวอันนี้ใช้สองเกินอาจารย์ไม่ใช่ปุ๋ยทางดินนะ
ครับ
รู้ป่ะฮะ
ครับ
พอทราบ
ครับ
เป็นไง
เป็นผลิตภัณฑ์ของนายห้างประจวบจำปาทอง
รวงแล้วเป็นยังไงคิดลองเล่าให้ท่านผู้ชมได้ชมหน่อยว่า ดูลักษณะแล้วรวง
สมบูรณ์ไหม
ก็ดีอะดูเม็ดมันก็เต่งดีนะครับ
เป็นยังไง แต่งดี สมบูรณ์ดี
ครับ
ครับนี่ขนาดไม่ได้ใช้ ปุ๋ยทางดิน
ครับ
ใช้กวนอิมล้วนๆ
ครับ
รู้สึกจะใส่ปุ๋ยทางดินหน่อยนึงตอนแรก
รองพื้น
ครับ
แล้วเป็นไงรวงดูรวงใหญ่ไหม
อันนี้มันกระทบแรงด้วยกระทบน้ำด้วยใช่ไหม
มันครับ
เป็นยังไง
มันไม่นี่แบบตอนนั้นมันหนาวด้วยช่วงเนี้ยมันออกนะครับ
หนาวด้วย หนีน้ำด้วย
ครับ
ได้ข่าวว่าหนีน้ำด้วย
ครับน้ำมันท่วมแต่ตอน
แม้จะมีอุปสรรคยังไงก็ ผลผลิตขึ้นไหม
มันก็ดีนะดูเม็ดมันใสดีเม็ดมันเต่งครับ
ประมาณจากประสบการณ์
น่าจะไล่ละถึง100ไหมเนี่ย
90 ขึ้นไหม
น่าจะมัน100คงไม่ถึงน่าจะ90อะคงจะได้ครับ
90 ขึ้น
ปีที่แล้ว80กว่า
ครับ
เที่ยวนี้น่าจะ90กว่า
ครับ
หรือเกือบ100
100มันคงไม่ได้เพราะหน้าเพราะมัน
100อาจจะไม่ถึงมันกระทบ
ครับ
เพราะ
ครับ
แรง
มันกระทบ
ครับ
แต่ว่าต้นดีไหมต้นเขาเป็นต้นข้าวกอดีไหม
มันก็สดดีนะต้นข้าวมันเขียวดีอ่ะ
สดดีเขียวดีกอใหญ่กอใหญ่ดี
เม็ดอวบดีเนาะครับ
ครับเม็ดใสดี
แล้วเราไปสีที่อื่นมาเนี่ยแปลงเขาเป็นอย่างนี้ไหม เห็นบอกเมื่อวานก็ไปสีที่อื่นมา
มัน ก็
ใหญ่อย่างนี้ไหม
มันก็ได้รายละแค่70ถังเอง
ที่อื่น70ถัง
<laughs> เพราะปีเนี้ยนะเพราะปีเนี้ยนะ
อันนี้ 90 อันนี้ 90กว่าแน่
สำหรับปีเนี้ยนะที่อื่นนะไม่ค่อยดี
ไม่ค่อยดี
แย่เลย
ครับ
ประเมินแล้วแปลงนี้ถือว่าใช้ได้เลยนะ
ครับถือว่า
ดีกว่าที่อื่นหลายเจ้าที่ไปเคยไปตัดมาเคยไปเกี่ยวมา
ครับ
ที่อื่นประมาณ70
ครับ
ท่านผู้ชมครับ
นี่90 กว่าแน่
เจ้าของรถ
90 กว่าแน่
เกี่ยวข้าวเนี่ยมีประสบการณ์มาหลายๆสภาพ
พูดถึงรับจ้าง
เกี่ยวข้าว
ตกวันละกี่ชั่วโมงครับ
ผมว่าเหลือก็มันตกประมาณ8 ชั่วโมง
วันละ8 ชั่วโมงทำงานนะครับ
แต่ปีนี้ยืนยันว่าในหลายๆแปลงที่ ไปเกี่ยวมาก็ประมาณ70เนาะขึ้น
แต่นี่90 กว่า
ยืนยัน
เราเชียร์ถึง100 ถัง
แต่ถ้ามันอีกหน้าหนึ่งนะอากาศดีกว่านี้มันน่าจะได้
อ๋ออันนี้กวนอิมก็ทำหน้าที่แล้วแต่มันมีผลเรื่องของกระทบหนาวกระทบแรงเนาะแต่ยังไงก็ตาม90ขึ้นนี่ก็ถือว่าดีไหม
ครับถือว่าดีแล้ว
ถือว่าดีกับย่านนี้ที่พี่ไปเกี่ยวมา
ครับ
เอาละครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ โอเค
ถ่ายบรรยากาศหน่อยเนี่ยเดินมาบรรยากาศ ถ่ายหนูนาหน่อยหนูนาหน่อย ต้าสัมภาษณ์หน่อยโอ้โห นี่เอาสดๆเลยนี่มาแบ่งให้ผมมาเนี่ย ฮะ ทำนาป่ะเนี่ย
ไม่ทำหรอกครับ
ฮะปกติทำนาเปล่าเปล่านะ รับจ้างทำนา ข้าวรับจ้างฉีดนะสัมภาษณ์แล้วแปลงนี้เป็นไงข้าวดีไหม แล้วเป็นไงฉีดแล้วดีไหม หาดีเหรอจันเป๋อ ไปสัมภาษณ์
เราไม่ได้มาสัมภาษณ์หนูนา ในห้างยืนอยู่ตรงหนูนาเลยอะ เราสัมภาษณ์พี่อะไรครับ
นะ
พี่อะไรชื่อ
ชื่อชลินสีดำ
ชื่ออะไรนะ
ชลินสีดำ
ชลินนะแต่ไม่ใช่นันทนาครนะฮะ พี่ชลินเป็นคนฉีดข้าวให้คุณอัน
ครับผม
ปีนี้แตกต่างไหมครับ
มันก็ปีนี้
สวยขึ้นไหม
คล้ายๆว่าสวยครับข้าวสวยแต่ข้าวมันหนีน้ำไง
อ๋อมีปัญหาเรื่องหนีน้ำนิดนึง
ครับผม
แต่ในเวลาย่านเดียวกันเนี่ยอันนี้ถือว่าแข็งแรงสวยงามไหม
สวยงามครับ
ลำต้นมัน
แข็งแรงดีครับ
รวง
รวงก็สวยครับ
สวย
ครับผมวิ่งผ่านดูอยู่เรื่อยแถวนี้
แล้วปกติพิจรินรับจ้าง
ฉีดจ้างครับรับจ้างฉีดข้าวฉีดปุ๋ยครับ
ก็ไร่ละเท่าไหร่ครับ
ค่าจ้าง
ผมอะค่าจ้างไร่ละ60 บาท
ไร่ละ60
ทีนี้ไร่อื่นเนี่ยเห็นเจ้าของ รถเกี่ยวบอกว่าไม่น่าจะเกิน70อะไร่อื่น
ครับผม
แต่อันนี้เขาบอก90ขึ้นเนี่ยถือว่าโอเคไหม
โอเคครับ
เพราะ
ว่าข้าวเสียเขาดี
สีเขาดี
ครับ
สวย
ครับผม ข้าวเม็ดมันใสไง
เม็ดใส
ข้าวเม็ดใสครับ
แล้วที่สำคัญ ลองเปรียบเทียบในอดีตรับจ้างหว่านปุ๋ยด้วยไหมเนี่ย
หมดเลยครับ
รับจ้างหว่านปุ๋ยด้วยฉีดด้วยครับในห้างก็เลย ที่
กวนอิมนาโน ที่แคปซูลเราจะมีพิมพ์ชื่อขององค์พระโพธิสัตว์กวนอิมครับ
ชื่อกวนอิมไปเลย
ครับ
เจาะจงไปเลย
ฮะ
ท่านวันเพื่อ
กับ สกรีนคำว่ากวนอิมนาโนติดอยู่ที่แคปซูลเลยเพื่อป้องกันของลอกเลียนแบบนะครับและนอกจากนั้นทุกแคปซูลนะครับทุกแคปซูลนั้นติดหมดเลยและในแคปซูลของเราในกล่องเราจะมีกล่อง2ขนาดครับคือ20กับ50ก็ท่านผู้ชมครับ
20แคปซูลกับ
อันนี้20แคปซูลกับ50แคปซูลทั้ง2ขนาดนี้ท่านผู้ชมครับเราก็จะติดกระดาษฟอยล์ เพื่อป้องกันความชื้นเพื่อป้องกันคนอื่นที่เอาของนั้นไปใส่เพราะนั้นก็แบบฟอยล์จะสมบูรณ์
ด้วย ครับ ครับ
ท่านสั่ง20กับ50จะได้ของสมบูรณ์อย่างนี้เลย
ครับ
ข้างในมี20 เม็ด
ครับ
กับ50 เม็ด
ครับ
เรียนท่านผู้ชมครับอันนี้ปุ๋ย20กระสอบครับอันนี้ปุ๋ย50กระสอบอยู่ในนี้แล้วทุกแคปซูลก็สกรีนคำว่ากวนอิมนาโน
เป็นมาตรฐาน
ไม่ต้องแบกไม่ต้องหามให้เสียเวลาครับ
ครับ
เมื่อใช้กวนอิมนาโน
ลดการขนส่งอีก
ลดการขนส่งคุณภาพเหมือนเดิมสกรีนติดเพื่อป้องกันของลอกเลียนแบบครับเพราะฉะนั้นท่านสั่งมาก็จะได้ของแท้ 100% จากท่านในห้างสั่งซื้อจากบริษัทหรือซื้อกับตัวแทนทั่วประเทศก็จะเห็นอย่างนี้
ครับ
นะครับเป็นของแท้ 100% ครับ
ครับท่านผู้ชมครับนี่คือการป้องกันการปลอมแปลงลอกเลียนแบบซึ่งมีแล้วนะครับมีคนที่เห็นแต่เม็ดเงินแล้วก็ไปซ้ำเติมหลอกลวงพี่น้องประชาชนนะครับก็เลยเราก็ในห้างก็มอบของขวัญตัวแคปซูลมีชื่อกวนอิมนาโนตัวขวดก็จะมีสกรีนแบบนี้เพราะฉะนั้นมีใครไปเล่ขายตามหมู่บ้านเม็ดละ10 บาท20 บาทยืนยันว่าไม่ใช่ผลิตภัณฑ์ของในห้างประจวบจำปาทองไม่รับประกัน
ขนาดคุณอันก็เคยหลงผิดมาแล้วครับ
ครับผมครับผม
ไปสั่งซื้อของชื่อ
ที่ไม่ใช่
แอบอ้างครับ
ครับผมครับครับท่านผู้ชมครับนี่คือเกษตรสัญจรเทปนี้พิเศษสุดเลยพวกเราตื่นเต้นมากเพราะมาพบกับเกษตรหัวก้าวหน้าสุดท้ายนี้นะครับคุณอันจะมีอะไรบอกท่านผู้ชมทางบ้าน บอกพี่น้องเกษตรกรหัวอกเดียวกันว่าทุกวันนี้นะครับใช้เงินใช้ทองไปกับปุ๋ยเยอะแยะอยากจะบอกอะไรเป็นการปิดท้ายรายการช่วงนี้ครับ
ก็อยากจะเชิญชวนให้ลองหันมาใช้ดูนะคะ อย่างน้อยๆเนี่ย ต้นทุนในการค่าใช้จ่ายในการทำนาเนี่ยจะได้ลดลง
ครับ
รายได้ก็จะได้เพิ่มขึ้น
ครับ
นะคะ แล้วทุกวันนี้ราคาข้าวก็ไม่ใช่ว่าจะดีจนเกินไป ถ้าไม่ได้เข้าโครงการรับจำนำเนี่ย เรียกว่าตัวนี้ช่วยได้เยอะเลยทีเดียวค่ะ กวนอิมไคโตซานกับกวนอิมนาโน
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับคุณปันครับ
ครับก็
มีอะไรบอกผู้ชมทางบ้านก่อนปิดรายการ
ฝากไปยังพี่น้องเกษตรกรครับวันนี้ถ้าเรากล้าเปลี่ยนแปลงใช้ผลิตภัณฑ์นวัตกรรมใหม่ล่าสุด2เกิดมหัศจรรย์ของท่านในห้างประจวบจำปาทองแน่นอนครับต้นทุนลด ผลผลิตเพิ่มแล้วก็ปลอดภัยที่สำคัญคือสะดวกสบายไม่ต้องแบกไม่ต้องหามแน่นอนครับว่าวันนี้หลายคนที่ใช้แล้วชีวิตก็ดีขึ้นครับ
ครับผมและท้ายสุดของเทปนี้เรามาบันทึกเทปกัน ต้นปีเลยทีเดียวและกำลังจะเป็นฤดูการลงนาลงไร่ลงผลิตภัณฑ์พืชผลใหม่เนาะก็ขอพรมงคลจากในห้าง ไปบอกท่านผู้ชมทางบ้านหรือพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศครับ
ครับขอให้ทุกท่านจงมีความสุขเจริญรุ่งเรืองครับแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่ง กวนอิมนาโนและกวนอิมไคโตซานถ้าหากว่าท่านใช้ รับรองว่า จะสร้างความสุขใจและสบายใจให้แก่ท่านได้อย่างมากมายเหมือนอย่างคุณอันได้ใช้แล้วก็ภาคภูมิใจแล้วก็เป็นตัวแทน บอกกล่าวแก่ประชาชนว่า กวนอิมนาโนและกวนอิมไคโตซานไม่ต้องเสี่ยงเพราะคุณอันได้ทดลองให้ทุกท่านได้เห็นแล้วดังภาพที่ปรากฏอยู่ในขณะนี้ขอบพระคุณครับ
ครับนี่คือเสียงยืนยันจากเจ้าของผลิตภัณฑ์ซึ่ง ชื่อเสียงนะครับเกียรติภูมิเนี่ยยาวนานในเมืองไทยกว่า 40 ปีครับในห้างประจวบจำปาทองไม่ทำให้ท่านผู้ชมท่านผู้มีเกียรติพี่น้องประชาชนเกษตรกรผิดหวัง หนึ่งในหลายๆร้อยหลายพันครอบครัวก็ครอบครัวของคุณอันได้ตัดสินใจใช้ผลิตภัณฑ์นี้ นะครับในนามของรายการเกษตรสัญจรโดยนายห้างประจวบจำปาทองขอบพระคุณคุณอันและก็ครอบครัวนะครับ ขอบคุณที่ต้อนรับพวกเราเป็นอย่างดียิ่งพาพวกเรามาชมกันนะครับเราจะพบกับเกษตรสัญจรที่ไร่ใด พืชพันธุ์อะไรและที่สำคัญที่สุดครับเราจะไปเยี่ยมจังหวัดไหนในห้างจะไปที่ไหนก็ติดตามได้นะตามรายการของเรา ท่านใดประสงค์จะมี นะครับจะเป็นผู้จัดจำหน่ายรีบโทรศัพท์มาตามเบอร์นี้นะครับในห้างอยากจะขยายหรือกระจายสินค้าดีๆนี้ไปหากับท่านผู้ชมทางบ้านอย่างทั่วถึงติดตามเรานะครับวันนี้เราทั้ง4คนในห้างประจวบจำปาทองพันโทประเวศพุ่มศรีคุณอันและอาจารย์เปิดชัชวัฒน์ลาไปก่อนขอลาด้วยคำว่าสวัสดีครับ
ทั่วไทยไปทั่วทิศกับผลผลิตกวนอิมนาโนขอเชิญส่งภาพถ่ายสุดยอดผลผลิตกวนอิมนาโนและกวนอิมไคโตซานเข้าประกวดเพื่อชิงถ้วยเกียรติยศและรางวัลเงินสด 30,000 บาทจากในห้างประจวบจำปาทอง
ภาพใดที่ท่านว่าเด็ดภาพใดที่ท่านว่าเจ๋งภาพใดที่ท่านว่าเฮงส่งประกวดได้เลยสอบถามรายละเอียดได้ที่ 0818534139